ก่อนที่เราจะนำ
ก่อนที่เราจะนำ
ต้นพันธุ์
ต้น
หอมอิสราเอลนี้นะคะ เราไปถอนมาแล้วเราก็ตัดใบออก แล้วนำ มาตัดราก เพื่อที่จะให้การนำไปปลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงไหนที่มีทึนทึกหรือมี ตอน้อยๆเราก็ตัดทิ้งนะคะ เรา เล็มเล็มเล็มอย่าให้ตัดโดนลำต้นนะคะ ตัดเอาแต่ราก เหมือนคุณแม่ทำตัดเอาแต่รากไปนะคะ เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะไปปลูกแล้วนะคะอ่าพร้อมแล้ว เราก็เตรียมกระถางใส่ดินหมักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมดวันนี้ห้ากระถางค่ะ เราก็ปลูก
ต่อไปเราจะปลูกหอมในกระถางนะคะ เราเตรียมกระถาง เอาเตรียมดินไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากระถางนะคะ อันนี้คือพันหอมพันบัวเลยที่เราตัดไปตะกี้นี้ มาปลูกเลยค่ะ คุณแม่จะปลูกเฉพาะตรงกลางนะคะ จะปลูกเฉพาะตรงกลางกระถาง ให้เขาอยู่รวมกันที่เดียวเลย จะได้ง่ายๆนะคะ กดลงไปเลยค่ะ ง่ายๆสไตล์หล่องกี้นะคะ เราต้องปลูกในกระถางนะคะ เพื่อให้ต้นหอมของเรารอดในหน้าฝนนี่นะคะ ปลูกอย่างไรให้รอดในหน้าฝน เราก็ปลูกแบบกระถางนี่แหละค่ะ นี่ ปลูกลงไปเลย เอาใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่า เราจะได้ดูแลง่ายๆนะคะ นี่ มันจะได้เป็นกอสวยๆนะคะ เป็นพุ่มเป็นกอสวยๆนะคะ ต่อไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกกระถางเลย เดี๋ยวเราก็เอาไว้ที่ร่มก่อนนะคะ เอากระถางไว้ที่ร่มรดน้ำแล้วก็เอากระถางไว้ที่ร่ม ก็เหมือนกันแหละค่ะ ให้เขาฟื้นตัวสักหน่อยนะคะ ปึ๊บมาทางนี้ สถานที่คุณแม่แคบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นที่นะ เป็นสวน โอ้ เสียงธรรมชาติดีแท้ กัดกันทำไม อ้าว ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลย รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เห็นไหม อ่ะเนี่ยรดน้ำให้ชุ่มเลย อีกสักอันสิ ทำไมน้อยจัง ต้นพันธุ์เหลือเยอะก็ใส่ไปเลย ต้นพันธุ์คุณแม่มีเยอะนะคะ ต้นพันธุ์มีเยอะก็ใส่ไปเลย อึ๊บ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลยค่ะ รดน้ำแล้วก็ตั้งไว้ในร่มสัก สี่ห้าวันนะคะ ต้นหอมมันออกรากดีนะคะ ใส่กระถางแบบนี้ยกไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยค่ะ รดให้ชุ่ม น้ำที่เราลบแล้วก็หมักด้วย มูลวัวหมักนะคะ แบบเจือจางแล้วเราใส่ถังใหญ่ไว้เลย เตรียมไว้รดนะคะ อืม โอเค เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เสร็จแล้ว แจ๋วมากเลย